สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number X Snap นะครับวันนี้เรามาสาระกันเรื่องท่อไอเสียสักนิดนึงครับแต่ก่อนจะไปลุยกันเรื่องสาระท่อไอเสียนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปสักนิดนึงครับวันนี้นะครับเรื่องท่อไอเสียที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็มีตั้งแต่ เฮดเดอร์ นะครับไปยันท่อพักนะครับพักกลางพักปลายนะครับเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ท่อไอเสียจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็หลายๆคนที่คิดว่ากำลังจะทำท่อนะครับจะตัดพักกลางทิ้งจะตัดพักปลายทิ้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่ามันจะมีข้อมูลช่วยให้ตัดสินใจได้หรือเปล่านะครับเราเริ่มกันจากท่อร่วมไอเสียแบบธรรมดาก่อนครับใครที่นึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไรก็เดินไปดูที่หน้ารถตัวเองได้เลยครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมาท่อที่ออกมาจากเครื่องนั่นแหละครับ หรือหลายๆคนเรียกว่า เฮดเดอร์ นะครับก็พูดถึง head เดิมติดรถก่อนละกันครับของติดรถเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เรียกว่า เฮดเดอร์ หรอกครับมันคือท่อร่วมไอเสียแบบธรรมดานะครับเจ้าท่อพวกนี้นะครับทำมาจากเหล็กหล่อขึ้นรูปนะครับเนื่องจากมีต้นทุนที่ไม่ได้สูงมากนะครับทางโรงงานเขาก็เลือกจะผลิตแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือมันระบายไอเสียได้ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับลองนึกภาพว่าไอเสียนะครับออกมาจากเครื่องนะครับสมมติเครื่องเราเป็น4สูบใช่ไหมครับก็ออกมาแล้วก็มารวมกองกันอยู่ตรงนั้นนะครับการเดินไอเสียมันก็เลยไม่คล่องสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเครื่องยนต์ก็ทำงานหนักนะครับเพื่อที่จะผลักไอเสียเนี่ยให้ผ่านท่อออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นสำหรับแบบธรรมดานะครับแบบที่2คือแบบ เฮดเดอร์ นั่นเองครับแบบ เฮดเดอร์ คืออะไรนะครับก็ถ้านึกภาพไม่ออกก็เดินไปดูที่หน้ารถของคุณอีกเหมือนกันครับว่าท่อไอเสียของคุณท่อร่วมออกมาเนี่ยมันเป็นแบบแยกเป็นชิ้นๆเป็นท่อนๆออกมาหรือมันออกรวมเหมือนแบบแรกนะครับ ถ้าสมมติคุณซื้อรถมือ2มาแล้วมันแยกออกมาเป็นเส้นๆนะครับแปลว่านั่นคือ เฮดเดอร์ นะครับ เฮดเดอร์ เนี่ยก็คือท่อที่ทำต่อแยกออกมาจากแต่ละสูบนะครับ เขาก็จะดัดโค้งให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับให้การระบายไอเสียเนี่ยมันดีกว่าของเดิมติดรถนะครับมันจะทำให้รถยนต์เนี่ยมีกำลังมากขึ้นนะครับทำให้ระบบไอเสียเนี่ยสามารถเดินได้สะดวกมากขึ้นนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมใส่แล้วรถมันพุ่งกว่าเดิมมันวิ่งกว่าเดิมนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันก็มี2แบบนะครับ เฮดเดอร์ ที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยให้ช่างตีให้นะครับก็แต่ละร้านจะมีสูตรคำนวณที่แตกต่างกันไปนะครับ4 2 1 4 1 อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้สูตรไหนแล้วก็เหมาะกับเครื่องยนต์แบบไหนนะครับบางครั้งใช่ว่าโล่งเกินไปแล้วมันจะดีนะครับสำหรับรถบางรุ่นเนี่ยการตีเฮดโล่งๆหรือว่าตีเฮดที่ไม่ได้สูตรเนี่ยมันทำให้รถวิ่งแย่ลงซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ยังกินน้ำมันมากขึ้นด้วยนะครับแต่สำหรับรถบางรุ่นที่ไปถูกสูตรถูกทางเนี่ยแน่นอนครับมันต้องวิ่งกว่าของเดิมติดรถอันนี้รับประกันได้ว่าวิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก่อนจะใส่ เฮดเดอร์ นะครับเลือกให้ถูกต้องนะครับเลือกแบรนด์ให้ดีหรือว่าเลือกร้านที่มั่นใจได้ว่าเขาจะทำออกมาแล้วดีแน่นอนครับผ่านในส่วนของ เฮดเดอร์ ไปนะครับเรามาต่อในส่วนของพักกลางนะครับ อันนี้ถ้านึกภาพไม่ออกจะให้ไปมุดดูใต้รถก็กระไรอยู่นะครับก็เอาเป็นว่ามันอยู่ตรงแถวๆกลางๆนั่นแหละครับมันคือท่อพักกลางนะครับเจ้าท่อพักกลางนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นไส้ตรงหรือไม่ก็ไส้เกลียวนะครับหน้าที่หลักๆของมันเนี่ยคือทำการดูดซับเสียงจากท่อร่วมไอเสียนั่นเองครับถามว่าการเอาพักกลางออกดีไหมอันนี้แล้วแต่รถนะครับสำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยผมแนะนำว่าควรใส่ท่อพักกลางเอาไว้นะครับอย่าไปเอาออกเลย นอกจากมันจะช่วยให้รถไม่โล่งจนเกินไปเนี่ย ข้อดีของมันอีกอย่างคืออะไรคุณรู้ไหมครับ ถ้าคุณเป็นคนที่รำคาญเสียงท่อไอเสียนะครับ เป็นคนที่ไม่ได้ชอบท่อดังๆ หรือว่าไม่ได้ขับรถซิ่งเนี่ย คุณไม่ควรเอามันออกเลยนะครับ เพราะว่าหน้าที่หลักๆที่เขาใส่พักกลางเนี่ย เพราะเขาช่วยให้มันดูดซับเสียงให้มันเบาลงนั่นเองครับ นอกจากมันจะดูดเสียงให้เบาลงแล้วเนี่ย มันทำให้เสียงไม่เข้าห้องโดยสารด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับ และข้อที่3นะครับ หม้อพักท้ายหรือว่าปลายท่อนั่นเองครับ อันนี้ดูไม่ยากครับ เดินไปดูท้ายรถได้เลย จะมีปลายท่อยื่นออกมาแน่นอนครับ จริงๆ เจ้าหม้อพักท้ายเนี่ย มันแทบไม่ต่างจากพักกลางเลยนะครับ หน้าที่หลักก็คือการพักเสียงนั่นเองครับ ทำการซับเสียงให้มันเบาลงนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกับท่อพักกลางเนี่ยก็คือลักษณะการวางไส้ด้านในนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ท่อพักปลายแต่ละรุ่นเนี่ยมีไส้ที่ต่างกันออกไปนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมีไส้ตรงไส้เยื้องไส้ย้อนไส้วนอะไรต่างๆนานาจำนวนมากนะครับ แล้วถ้าถามว่าเราต้องเลือกท่อพักปลายแบบไหนถึงจะเหมาะกับรถเรา อันนี้ต้องดูด้วยครับว่ารถเราเป็นเกียร์อะไร รถเราเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ CVT automatic ธรรมดา ต้องดูด้วยครับว่ารถเราเนี่ยใช้เกียร์แบบไหน แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมีการ modify เพิ่มหรือเปล่า หรือเป็น standard นะครับ อย่างรถที่เป็นเกียร์ CVT เนี่ย การใส่ท่อที่เป็นไส้ตรง หรือว่าท่อที่มันใหญ่และโล่งจนเกินไปเนี่ย ก็ทำให้รถเนี่ยมันโล่งเกินไปนะครับ พอมันโล่งเกินไปเนี่ย มันก็วิ่งไม่ออกเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรมาอั้นมันเอาไว้เลยนะครับ ส่วนรถที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็ตรงท่อพักปลายเนี่ยคุณไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากได้เงียบๆก็จะใส่เป็นไส้เยื้องหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากให้รถมันวิ่งวิ่งขึ้นเนี่ยใส่เป็นโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับ เพราะว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยมีกำลังขับที่ดีกว่าเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมโป้ไม่สแนปไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าจะเป็นเรื่องของรถยนต์หรือว่าการถ่ายรูปแต่งรูปรถซิ่งนะครับ ก็ฝากติดตามมาไว้ด้วยนะครับ มีเรื่อยๆแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ